สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องหนอนหนังสือนะคะ ขอโทษที่หายไปนานอ่านหนังสือสอบอยู่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บสักครู่นะคะ สักครู่ค่ะ อ่า วันนี้ก็มาอีกตามเคยนะคะกับวิทยาศาสตร์แสนสนุกวิทยาศาสตร์เร้นลับสามสิบเรื่องวันนี้ผู้ที่จะมาเล่าเรื่องก็คือกระรอกน้อยนะคะชื่อกระรอกน้อยชื่อน้อง ชื่อน้องบันนี่ค่ะชื่อน้องบันนี่บันนี่ทักทายทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะอัดเป็นสองคลิปเลยนะคะเพราะว่าหายไปนานค่ะ ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่สนุกลี้ลับ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ วันนี้เรามากันที่เรื่อง ยักษ์ใหญ่กลายเป็นประภาคารค่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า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 ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะคลิปคลิปชื่อช่องหนอนหนังสือนะคะ เกาะเล็กหนึ่งอยู่กลางทะเลที่ห่างไกลพระเจ้าลงโทษยักษ์ตนหนึ่งที่ทำผิดให้มาอยู่บนเกาะนี้ผู้คนต่างพากันเรียกว่ายักษ์ผู้ให้แสงสว่างเพราะทุกคืนเขาจะขึ้นไปที่สูงและถือคบเพลิงเอาไว้ด้วย ยักษ์ผู้ให้แสงสว่างนั้นเมื่อครั้งอาศัยอยู่บนสวรรค์มีหน้าที่จุดไฟให้แสงสว่างแก่ดวงดาวทุกคืนจนกระทั่งวันหนึ่งเขาดื่มเหล้าตั้งแต่กลางวันจนเมาไม้หลับไปและลืมหน้าที่ของตนเองในตอนกลางคืน ทำให้ถูกไล่จากสวรรค์ลงมาอยู่บนเกาะแทน วันหนึ่งมีเรือเข้ามาในเกาะแห่งนี้ขณะที่ยักษ์นอนกลางวันอยู่เขาตื่นขึ้นได้ยินเสียงเอะอะโวยวายและเห็นผู้คนมากมายมาสังสรรค์บนเกาะ ยักษ์ยักษ์จ้องมองคนเหล่านั้นลงจากเรือทันใดนั้นตาของเขาก็โตขึ้นพอเห็นหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นหญิงสาวผู้นั้นขโมยหัวใจของยักษ์ไปแล้วเขาเฝ้ามองหญิงสาวจนกระทั่งเธอกลับไป วันต่อมายักษ์รอคอยกลุ่มคนเหล่านั้นมาสังสรรค์อีกครั้งแต่แล้วยักษ์ก็โยนคบเพลิงในมือทิ้งไปเมื่อมองเห็นเรือมาถึงกลางทะเลทันใดนั้นทะเลก็มืดดำทั้งพายุฝนรุนแรงบวกกับบวกกับมองไม่เห็นทางจึงทำให้เรือพลิกคว่ำยักษ์เดินลงไปในทะเลเพื่อช่วยหญิงสาวขึ้นมาและพามายังเกาะ เขาพูดกับหญิงสาวว่าเจ้าคือรักแรกของข้า ถ้าไม่รังเกียจแต่งงานกับข้าได้ไหม หญิงสาวรู้เหตุผลที่เรือพลิกคว่ำจึงพูดว่า เพราะท่านทำให้คนในครอบครัวของข้าตาย ข้าไม่แต่งงานกับท่านเด็ดขาด ได้ฟังอย่างนั้น ยักษ์ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้หญิงสาวรัก จึงนำไปขังไว้ในถ้ำ คืนหนึ่งหญิงสาวไม่เห็นยักษ์ เธอจึงหนีออกมาจากถ้ำ แต่ยักษ์ไม่เห็นเข้าพอดีจึงถูกไล่ตาม หญิงสาวหนีไปจนถึงริมหน้าผา เธอมองลงไปในทะเลแล้วตะโกนออกมาว่า อย่าเข้ามานะ ไม่อย่างนั้นท่านจะไม่ได้กลับไปอีกเลย แต่เจ้ายักษ์ก็เดินเข้าไปหาหญิงสาวจึงตัดสินใจกระโดดลงสู่เบื้องล่าง กลุ่มเมฆฝนก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า ฝนตกลงมาอย่างหนักฟ้าผ่า ตรงที่ยักษ์ยืนอยู่อย่างคาดไม่ถึง เขารู้สึกว่าร่างกายขยับไม่ได้ แต่ยักษ์ก็ยังคงถือคบไฟให้แสงสว่างกลายเป็นประภาคาร ถ้าลองไปยืนริมทะเล เด็กๆจะมองเห็นยักษ์ยืนให้แสงสว่างเพื่อตามหาหญิงสาวที่รักของเขาอยู่ชั่วนิรันดร์ อ่า มาถึงช่วงรู้ไหมแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวบันนี่จะมามา มาบอกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในหนังสือเล่มนี้ให้นะคะ ประภาคารฟาลอสมีลักษณะอย่างไร ในช่วงรู้ไหม เมืองอเล็กซานเดรียของอียิปต์ในอดีตอยู่ห่างกับ เกาะฟาลอสประมาณหนึ่งกิโลเมตร สุดปลายทางตะวันออกของเกาะมีประภาคารฟาลอส ซึ่งเป็นประภาคารแห่งแรกของโลก สร้างจากหินอ่อน สูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร โซเตตุส โซสเตตุส สร้างประภาคารฟาโรส ตามคำสั่งของพระเจ้าปโตเลมีที่สองของอียิปต์ ประภาคารเป็นหอคอยมีสามชั้น ชั้นล่างว่างเปล่า มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยม ชั้นกลางเป็นแปดเหลี่ยม ชั้นบนเป็นทรงกระบอก มีประติมากรรมทองสำริดชื่อว่าเทพธิดาไอริสตั้งอยู่ด้วย ทำไมประภาคารฟาลอสถึงหายไปนะ ประภาคารฟาลอสถูกสร้างขึ้นเมื่อ สองร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตศักราช และมีบทบาทเป็นประภาคารในช่วงเวลาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี จนถึงศตวรรษที่ สิบสอง แม้เวลาผ่านไปนานประภาคารฟาลอสซึ่งสร้างจากหินอ่อนที่แข็งแรงก็ตั้งอยู่ได้ แต่สุดท้ายกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสอง อียิปต์ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหว โดยเฉพาะที่เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ กับคริสตศักราช หนึ่งสามศูนย์เจ็ด ประภาคารฟาลอสได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย จนกระทั่งต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นักโบราณคดีชาวเยอรมันค้นพบร่องรอยประภาคาร ทำให้โลกรู้ประวัติเกี่ยวกับประภาคารฟาลอสในเวลาต่อมา ประภาคารให้แสงสว่างแก่ทะเลยามมืดมิด ถ้าพูดถึงประภาคารก็ต้องนึกถึงแสงที่ส่องริมทะเลที่คอยส่องแสงให้แก่ทาทางแก่เรืออย่างแน่นอน แต่ประภาคารยังบอกตำแหน่งของพื้นดินที่มืดมิดได้อีกด้วย ยามค่ำคืนประภาคารนี้มีหน้าที่ส่องไฟบอกตำแหน่งของพื้นที่ทางทะเล ป้องกันการเกิดอันตรายให้แก่เรือหรือเครื่องบิน ประภาคารที่นำที่ทำประโยชน์ให้แก่เรือส่วนมากตั้งอยู่บนสถานที่ที่ยื่นออกมา เช่นเกาะ ท่าเรือเป็นต้น หากมองไปจะเห็นประภาคารสูงทาสูงทาสีขาวสีส้ม และสีดำ ประภาคารบางแห่งไม่มีคนอาศัยอยู่ บางแห่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว บางแห่งอยู่ในที่ที่มีหมอกหนา เมื่อหมอกลงจัดก็ต้องเปิดไฟส่องบอกตำแหน่งด้วย และนี่ก็คือความรู้รู้ และนี่ก็คือความรู้สุดแสนสนุกของหนังสือ วิทยาศาสตร์แสนสนุก วิทยาศาสตร์เร้นลับ สามสิบ เรื่อง หวังว่าจะจะจะชอบคลิปอันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ